กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่าน ไอ้ตัวนี้เป็นข้าวนาปีนะครับ ระยะการใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะฮะเป็นหอมมะลิ 105 ท่านสังเกตดูที่รวงนะ รวงใหญ่นะฮะหนาสวยงามนะครับ นี่ฮะ ข้าวนาปี สลับนะครับ สลับกัน แล้วก็ติดกันนี้ไอ้นี้เป็นข้าวดอนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ข้าวดอนี้เราใช้เวลา ในการออกรวงนะฮะกลายเป็นทุ่งรวงทองนี้ เราใช้เวลาแค่4 เดือน3 เดือนนะครับผมประทานโทษ มันก็เลยทำให้ออกมา คือสีสันจะสวยงามมาก ครับ นี่คือข้าวดอครับ กลายเป็นทุ่งรวงทองดัง ที่เราเคยเห็น ครับผมสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ยุคนี้นะฮะการเก็บเกี่ยวไม่ยากนะครับ ใช้รถ เกี่ยวนะฮะใช้เวลาไม่นานก็แป๊บเดียวก็จบนะครับผม ครับ นี่ ครับผมก็เลยขออนุญาตเก็บภาพ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผม สลับกันนะฮะนี่รวงใหญ่มากครับรวงใหญ่มากเลย ฮะ นี่เขาเรียกว่าข้าวตั้งท้อง ครับส่วนตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นทุ่งนาที่ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จบางท่านก็ เอาข้าวลงสี ช่วงนี้โรงสียังไม่ได้เปิดซื้อนะครับ ก็เริ่มจะเปิดซื้อกันแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม